หาฉันมาลำบากค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามา ติดต่อกับผู้หญิง
อุ้ย
<laughs> นี่เป็นเพื่อนสาวรอบที่แล้วจำได้ใช่ไหมนี่เพื่อนสาวอยู่จังหวัดเลยเนาะ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
ครับวันนี้วันหยุดตรงกันนะครับเราก็จะมาตกปลาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บน ตามชายหาดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามภูเขาลูกนี้ไปนะครับ
ใช่
ของผมก็เตรียมไปแล้วหนักมากเลย แต่ว่าไปกัน ไป
Let's go
ไปเสานำเที่ยวหน่อยสิวันนี้นะ วันนี้นำเที่ยวหน่อย งั้นเราจะต้องข้ามก้อนหินก้อนนี้ไปนะ เราก็จะต้องเซาะเกาะนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ อุ้ย เจ็บเท้า เอาลูกเอาเต้าเข้ามาลำบากอีกแล้วกู ไป เดินไป หา
ท่ามันลงแต่ละท่าสิไม่ได้ทำเงินถึงกูเลย
พาสาวมาลำบากอีกแล้ว ค่อยๆลง ความแม่นยำอยากตกน้ำนะเว้ยเบ็ดจะพัง
เป็นเจ้าพัง กูลงไม่ได้
แป๊บนึง
มาเอาของก่อน
โอเค เอาของไป ช่วยกันยกของ
มึงนี่ใช้งานกูคุ้มค่าจริงๆ
เออมันเป็นไรหรอกเพื่อนสาวสู้ๆลูกเต้าเหล่าใครขอโทษด้วยนะที่เอาลูกมาลำบาก เพื่อน อยากเที่ยว ก็ต้องพามาเที่ยว นะครับ โอ้แกถึงแล้วแก เฮ้ย เฮ้ย
สวยมาก
สวยไหม
คือคุ้มค่ากับการที่เดินมาค่ะ
ใช่
คุ้มค่ากับที่ปีนมา
ใช่ มือนี่ทำปลาหายหมด ได้ละ ได้ละตัวหนึ่ง นี่ละแกเอาให้แม่ดูดิ ไปเฝ้าปลาให้ฉันหน่อยนะ เนี่ยฮะทุกคนจะได้ปลา สามตัวนะครับ ใหญ่มาก สามตัวพร้อมกันเลยทุกคนดูดิ โอ้โห
หาฉันมาลำบากค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อุ๊ยได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ควงไป
โอ้ย จะทำกับข้าวให้เพื่อนสาวกินเนี่ย ที่จริงปลาจะเอามาปิ้งกินได้แต่ว่าปลาเล็กไม่อยากกิน ใช่เนี่ยตามแผน เข้าใจไหมทุกคน อร่อยมากเลย ต้องดับไฟ มันเป็นแอ่งไง อย่างเงี้ยดับง่าย ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคน ผมก็ จบภารกิจแล้วนะครับ สำหรับทริปวันนี้กับเพื่อนสาวนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูวิดีโออยู่นะครับ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขกับวิดีโอนะครับ ก็ขอกดติดเอ่อกดติ๊กแท็กติ๊กแท็กติ๊กแท็กด้วยนะครับ <laughs> กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย